บังคับการกรมทหารราบที่ 8 ค่ะ ได้เยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พันเอก สุพรเทพ ไชยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 พร้อมกับคุณเฉลิมขวัญ ไชยยงค์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากรมทหารราบที่ 8 ได้เยี่ยมให้กำลังใจพลทหารกิติพงษ์ ดามะนาว สังกัดกองร้อยเครื่องยิงหนักกรมทหารราบที่ 8 ค่ะ ซึ่งเพิ่นได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา และก็ส่งโตนะคะ จากโรงพยาบาลบุรีรัมย์มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะ ก็ได้ไปมอบงบประมาณ มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับกำลังพล เป็นการสร้างความเชื่อมั่น สร้างขวัญกำลังใจ ซึ่งกองทัพบกค่ะ ก็พร้อมที่สิดูแลกำลังพลอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ ราชบัลลังก์นะคะ และก็ความผาสุกของประชาชนชาวไทยค่ะ ขอบคุณจากใจนะคะ